บอกแล้วนะครับนี่ครับปลาไหลวันนี้สิบห้ากระบอก มีเข้ามาทั้งหมดสิบสามกระบอกนะครับดูครับ สุดยอดแห่งความมัน สวัสดีครับวันนี้พามาหาดักปลาไหลกันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็เอาบั้งลันมาทั้งหมด สิบห้ากระบอกนะครับ นี่ ก็เหยื่อก็ผมใช้เป็นปลานิลย่างเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็หมายของผมก็อยู่ด้านหลังนี่เลยนี่ครับ ก็เป็นหนองน้ำ เป็นสระนะครับแล้วก็เป็นหนองน้ำที่ต่อจากสระ ไปด้านบน โอเคครับเดี๋ยวผมยังไงก็ขอตัวไปวางก่อน แล้ว เดี๋ยวไปดูหมายไปเรื่อยๆนะครับ ดูผมจะให้ดูสักสองสามหมายแล้วก็ ยังไงก็ไปดูกันครับ ครับแล้วนี่ก็หมายของผมอีกหนึ่งหมายนะครับ ก็ต่อจากสระเมื่อตะกี้ ก็จะเป็นค่อนข้าง จะเป็นแบบว่าเป็นหนองนะครับ ก็ไม่ฟางเท่าไรก็ ดักได้มั้งครับประมาณสิบกระบอก ที่ผมเอามาสิบห้ากระบอกเพราะว่าสถานที่มันแคบ ก็หมายนี้ผมก็เคยมาดักแล้วนะครับที่ว่ามาดักแล้วน้ำแห้ง และได้ตัวใหญ่ไปมันๆนะครับ เป็นหมายนี้ แต่นั้นผมมาดักช่วงหน้าฝนตอนนี้เขาตีป่าแล้วครับเตียน ก็เลยทำให้พื้นที่ลดลงมาอีกหน่อย ครับผมก็ดักมาจน ตอนนี้ก็เหลืออยู่อีกสี่กระบอกนะครับ น้ำจะค่อนข้างจะไม่ค่อยลึก แต่ก็ลองดักดูนะครับ เพราะว่าช่วงหน้านี้ยังไงน้ำตื้นๆก็น่าจะมีลุ้นฝ่า โอ้สวยงามมากเลยครับดูดอกไม้นี่ ดูครับ ดอกไม้น้ำนะครับ บานกันสะพรั่งเลยครับ นี่เป็นดงเลยนะครับตรงนี้ โอเคครับเดี๋ยวไงก็มาเจอกันพรุ่งนี้เช้าตอนเรามาลุ้นมากู้กันนะครับ ว่าจะมานหรือเปล่าหมายนี้ ครับไปเจอกันตอนเช้าเลย ก็สวัสดีกันตอนเช้านะครับ ก็ได้เวลามากู้บังลันกันละ มาลุ้นมาชมมาเชียร์กันนะครับว่า บังลันหมายเดิมๆวันนี้จะมีตัวหรือเปล่าวันนี้ ดูว่าจะหมานหรือเปล่า ก็เอามาทั้งหมดสิบห้ากระบอกนะครับ นี่ครับมาถึงกระบอกแรกกันแล้ว ก็หมายนี้มีคนดักบ่อยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะตัวยังหลงเรือหรือเปล่า มาดูกันครับ วางเปล่าครับกระบอกแรก โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันอีกสิบสี่กระบอก โอ้ย กระบอกนี้มิดเลยนะครับ ดูครับ โอ้โหจมน้ำมีตัวหรือเปล่ามาดูกัน โอ้ มีนะครับ แจ๋วเลยแต่ตัวไม่โต ดูนะ โอ้โห มีอีกครับแต่ตาย โอ้โหเสียดายครับ หลังที่สองก็มีตัว มาครับ สองกระบอกนี้สุดยอดเลย มีตัวทั้งคู่ ไปครับเดี๋ยวไปดูกันต่ออยู่ตรงนู้นครับเดี๋ยวมาดูกระบอกที่สี่กัน โอ้เมื่อกี้ กระบอกที่สองกับที่สาม มีเข้านะครับแต่ดูเหมือนจะตาย แปลกนะครับว่า น้ำก็ไม่ได้ท่วมกระบอกแต่ทำไมถึงตาย นะครับมาดูกระบอกนี้ โอ้มีนะครับ มีมี ครับกระบอกที่สี่ผ่านไป มาครับมาดูกระบอกที่ห้ากันเลย ก็ผมก็จะวางอยู่ไม่ห่างกันนะครับเพราะว่า สถานที่มันแคบ ก็ห่างกันประมาณสองวา นี่ครับ กระบอกที่ห้า เอา มีอีกแล้วนะครับกระบอกที่ห้า โอ้ยนี่ครับตัว เห็นไหมครับเหลืองๆอยู่ ใช้ได้เลยนะครับกระบอกนี้ ไปครับ ดูกันต่อเรื่อยๆกระบอกที่ห้าผ่านไปแล้ว สิบห้ากระบอกของเรามาดูกันครับว่าวันนี้จะมีสักกี่ตัว นี่อันนี้กระบอกที่หก ก็ช่วงนี้น้ำมันแห้งเยอะนะครับผมก็เลยต้องดักไกลๆกัน ถ้าขืนดักห่างๆแล้วก็จะไม่มีที่ดัก มาดูกันครับ อุ้ย นี่ครับมีแล้วนะครับนี่ <laughs> กระบอกที่หกก็มีตัวนะครับดูครับนู่นอยู่ด้านใน กระบอกที่หก มาครับเดี๋ยวมาดูกระบอกที่เจ็ด หมายนี้หมานจริงนะครับผมเคยมาดักตอนนั้น ที่ว่ามาดักแล้วก็ตอนเช้าน้ำแห้ง ก็ยังหมานเหมือนเดิม กระบอกที่แปดเป็นยังไง อุ้ย ที่แปดก็มีตัวครับ <laughs> ที่หกหรือที่แปดงงครับ แต่มีตัวเองนะครับอันนี้ แจ๋วเลยนะครับ อืม มาครับมาดูอันนี้ต่อ ดูครับ หนองไม่ใหญ่นะครับ แต่ อาศัยว่าดักกันทีๆไปเลยแอบๆกันเลย นี่ครับมาถึงกระบอกนี้อีก โอ้ย มีแล้วครับนี่นี่ครับ นี่เหลืองๆเลยครับ นี่ตัวอยู่ด้านในเหลืองๆครับ โอ้โหสุดยอดครับหมายนี่ ไปครับไปกันต่อ ลุ้นกันไปเรื่อยๆนี่ครับ <laughs> ห่างกันจากตรงนี้มาเองนะครับ ก็ถ้า ไม่วางแบบนี้ก็คงจะหาที่วางไม่ได้ ดูบอกนี้กันครับ อุ้ยมีตัวครับนี่ โอ้โหดูดูดู สุดยอดเลยครับนี่ครับ งานเข้าแล้วครับวันนี้ ผมโดนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวก็มีคนหาว่าผม เอาปลาไหลไปใส่อีก นี่ครับ นี่ครับบรรยากาศ ไม้ที่ผมใส่จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่มาเดี๋ยวเรามาดูกระบอกนี้กันต่อ งานเข้าแน่ครับวันนี้ ต้องมีคนว่าแน่เลยว่าผมซื้อปลาไหลมาใส่ชัวร์ อ้าว อันนี้ก็มีอีกแล้วนะครับ สุดยอดเลยนะครับ ไปครับไปดูกันต่อ มีการข้ามน้ำกันนิดหน่อย ลุยกันแบบม้วนเดียวเลยนะครับ นี่ครับ หนึ่งกระบอก มีหรือเปล่าน้ำคุณ กระบอกนี้ไม่มีตัวครับ นี่ครับแล้วก็ห่างกันมาอีกนิดนึง ถือว่าหมายนี้สุดยอดมากเลยนะครับเช้านี้ ตัว ค่อนข้างที่จะได้หลายกระบอกแล้ว แต่ตอนนี้ก็ยังเหลืออยู่อีกหนึ่งสอง สามสี่กระบอก ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นสี่กระบอกสุดท้ายว่าจะมีตัวหรือเปล่า ก่อนที่จะเราจะไปเทสรุปกัน โอ้วันนี้เข้าดีจริงๆนะครับ โอ้แจ๋ว <laughs> วันนี้มีมันนะครับ ไปครับไปดูกัน นี่ครับ ดูกระบอกนี้กัน ก็ถ้ายกมาปากกระบอกมีน้ำใสๆออกแบบนี้ก็ มีลุ้นนะครับ แต่นี่จะมีลุ้นหรือเปล่า เอามีครับ มีครับมีมี <laughs> จอดเลยนะครับ ไป เดี๋ยวเราไปเอากันต่อ ก็น้ำแถบนี้ตื้นนะครับ นี่ที่ผมวางก็ น้ำอยู่ไม่ถึงครึ่งเข่า นี่ครับแล้วอีกกระบอกหนึ่งก็ ผมก็นอนอยู่ในดง ป่าหญ้าเนี่ยแหละครับ มาเดี๋ยวเรามาดู ก็ผมจะสังเกตนะครับเวลาผมดึงมา ถ้าเห็นน้ำออกปากกระบอกใสๆ หรือมีเศษอาหารออกแบบนี้ก็ ก็เราก็มีลุ้นนะครับนี่ดูครับ ถ้าน้ำออกทางปากกระบอก คุณๆก็ จะไม่มีตัว มีครับนี่ครับ มีครับนี่ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับตัวนี้ นะครับเหลืออีกสองกระบอกสุดท้าย มาลุ้นมาชมมาเชียร์กันเลย ครับ งานนี้มีเข้าแทบทุกกระบอกนะครับ เท่าที่จำได้ก็ สิบห้ากระบอกจะพลาดอยู่ ประมาณสองหรือสามกระบอกเท่านั้นนะครับที่เหลือก็เข้าหมด อ่าอันนี้ก็มีอีกครับ แต่ทำไมน้ำยืด โอ้ ผมว่าตาย เซ็งนะครับปลาไหล ส่วนมากใหญ่ไหนจะตายนั่น อาหารผมไม่ได้ใส่เยอะ แต่ทำไมมันถึงตาย อืม เอามันครับ ตายหลายตัวก็ คงจะกินกันสั่ง ไปครับเดี๋ยวไปดูกระบอกสุดท้าย มาครับเดี๋ยวเรามาดูกระบอกที่สิบห้ากันเลย เอา นึกว่ากระบอกจมน้ำ กระบอกนี้ก็ตั้งโดเลยนะครับตั้งตรงดิกเลย มามาดูกระบอกสุดท้ายมีตัวหรือเปล่า อุ้ยมีครับ กระบอกสุดท้ายก็มี โอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านตอนสรุปเลย ก็วันนี้ก็ถือว่าหมานสุดยอดเลยครับเดี๋ยวไปดูกันว่า วันนี้เราจะไม่ดูนะครับว่าปลาไหลเข้ากี่กระบอก เราจะไปเลือกดูว่า ปลาไหลไม่เข้ากี่กระบอก ไปครับเดี๋ยวลองลองไปดูกัน ไปเจอกันที่บ้านครับ มาเตรียมตัวสรุปให้พี่ๆน้องๆน้าๆได้ดูกันนะครับว่า วันนี้สิบห้ากระบอก ที่ผมมาไปดักจะมีตัวสักเท่าไหร่ มาครับเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวเรามานับกระบอกกันก่อนว่ามีเข้ากี่กระบอกแต่ที่แน่ๆ เยอะนะครับวันนี้ มาครับเดี๋ยวเรามาดูกัน อยู่คนเดียวครับ ผู้ช่วยไม่อยู่ บอกแรกนะครับกระบอกนี้มีตัว กระบอกนี้ไม่มีตัว เดี๋ยวแยกออกก่อนเลย กระบอกนี้ มีครับ กระบอกนี้มี กระบอกนี้มี อันนี้ก็มีนะครับ ห้ากระบอกแล้วที่มีอันนี้ก็มี โอ้สุดยอดนะครับ สิบห้ากระบอก นี่มี อันนี้ก็มี อันนี้ก็มีครับ อันนี้ก็มี อันนี้ก็มี มี แล้วก็มี สิบห้ากระบอกนะครับมีไม่เข้าอยู่สองกระบอก นี่ครับ โอเคครับมาเดี๋ยวเรามาเทดูกันเลยว่า ทั้งหมดมีปลาสักกี่ตัว วันนี้จะเป็นการเทใส่ถุงอ้วนนะครับเพราะว่า แม่บ้านไม่อยู่ ไม่มีใครถือ กล้องให้ ดูครับ ตัวที่หนึ่ง ใหญ่นะครับ สุดยอดเลย กระบอกที่สองนะครับนี่อุ้ยอุ้ยออกโอ้โหสองตัว จะโชว์สักหน่อยออกเลย อ่ากระบอกที่สองสองตัวนะครับ ตัวไม่โต มาครับมาดูกระบอกที่สาม กี่ตัว อือตัวนี้ใหญ่นะครับ ดู เหลืองอร่อยอ่อยเลย โอ้ย สุดยอดนะครับสามกระบอกไปแล้ว มาครับมาดูกระบอกที่สี่กัน โอ้โหกระบอกที่สี่สองตัวนะครับ โอ้ยสามตัวสี่ตัวครับโอ้ยห้าตัว โอ้โห โอ้โห โอ้ยเข้าไปอะไรขนาดนี้ <laughs> ดูครับกระบอกที่สี่นะครับนี่ มาครับมาดูกระบอกที่ห้าเบากว่าเขาเลยอันนี้ โอ้หนึ่งตัวครับ มาแล้วก็บอกที่หกนะครับ โอ้ยนี่ครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยหลุด <laughs> กระบอกที่หกสองตัว นี่ครับหกกระบอกนะครับ ขนาดนี้ละ มาครับมาดูกระบอกที่เจ็ด โอ้หนึ่งตัว บอกที่เจ็ดนะครับ ยังมีหางอยู่ โอ้โหสองตัวนะครับ บอกที่เจ็ด มาครับมาดูกระบอกที่แปดกัน บอกที่แปดอีกสองตัว เออวันนี้เข้าดีนะครับ เข้าเป็นคู่คู่ มีกระบอกนั้นกระบอกหนึ่งห้าตัว มา กระบอกที่เท่าไหร่แล้วก็มาดูมาดูเรื่อยๆครับ ตัวเดียวตัวเล็ก โอ้ ยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไม่หมด เหลืออีกสี่กระบอก มาดูกันครับ อันนี้หนึ่งตัวนะครับ โอ้ย ออกยากครับ นี่ มาดูกระบอกนี้กัน สองตัวอีกนะครับ โอ้โหปลาไหลไซส์เดียวกันหมดเลย ก็วันนี้ผมคิดว่าจะต้องมีโดนว่าแน่นอนนะครับ ว่าไปซื้อปลาไหลเลี้ยงมา แล้วก็เอามาใส่กระบอกบังลัน เข้าเวอร์เลยนะครับวันนี้ นะครับมาดูกระบอกนี้ โอ้ตัวนี้ตายครับ ตัวใหญ่ด้วยครับ ดู บุบเลย ตาย โอเคครับ มามาดูกระบอกสุดท้ายนะครับ บอกสุดท้ายจะหนักกว่าเขาหน่อยนี่ครับ <laughs> หนึ่งตัว สองตัว โอ้โห สุดยอดเลยนะครับ แล้วก็นี่ โหนี่ หลายกิโลนะครับวันนี้ เทมาจนหมดทุกกระบอกแล้วนะครับนี่ครับปลาไหลวันนี้สิบห้ากระบอก มีเข้ามาทั้งหมดสิบสามกระบอกนะครับดูครับ สุดยอดถึงความมันเลยวันนี้ โอ้โหอลังการงานสร้าง โอเคนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนาๆชอบยังไงก็ แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปใหม่ แต่ก่อนอื่นยังไงก็อย่าลืม กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับวิถีพรานตี๋ด้วยนะครับ ดูครับโอ้โห สุดยอดเลยนะครับ ห้าหกเจ็ดโลไปนู่นนะครับวันนี้ สุดยอดเลย โอเคครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ โอ้หมานจริงๆวันนี้ <laughs>